เว้าถึงไผ่ตงลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุงนะคะ กอนี่เฮา จริงๆ แล้วก็คือจุดประสงค์ของเฮานี่คือบ่ได้ปลูกนะคะ เฮาตัดกอเก่ากอเดิมออก แล้วก็มันก็จะมีลำต้นของมันที่มันแนบกับดินนะคะพี่น้อง มันก็งอกขึ้นมาเป็นกอใหม่ ซึ่งเฮาบ่ได้เจตนาที่จะปล่อยไว้นะคะ เนื่องจากว่าเฮากำจัดกอเก่าออกแล้ว เพราะว่าเฮาจะบ่ให้มันคลุมในส่วนของคอกงัวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลยมาสางกอนี้ออกนะคะ เพื่อบ่ให้ต้นมันคลุมในส่วนของคอกงัว คอกงัวเฮาก็จะได้มีแสงแดดนำนะคะ แต่ว่าเนี่ยสางแล้วแล้วให้มันเหลือแค่ต้นเดียวนะคะพี่น้อง จะพยายามให้มันเหลือแค่ต้นเดียว ขึ้นมาหน่อใหม่ก็คือเฮาจะตัดออกเรื่อยๆ นะคะ สางออกมาปรากฏว่า เห็นหน่อใหญ่สามหน่อเลยค่ะพี่น้อง สามหน่อ สี่หน่อ อีกหน่อหนึ่งหน่อยังน้อยอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ กอแรกที่เฮาสางแล้ว ต่อไปอาจจะสัปดาห์ต่อไปหรือมื้อต่อไป เฮาก็จะไปสางในส่วนของสวนยางนะคะ สวนยางพารานี่คือเฮาเฮ็ดเป็นสวนคูณสามนะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้เบิ่งในส่วนของกอที่เฮาไว้หลังบ้านนะคะ จากกิ่งของมัน ไผ่ตุงลืมแล้งนี่ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนี่แค่เอากิ่งที่มันมีรากลอยแค่นั้นล่ะค่ะ ขุดหลุมลงไปแล้วก็เหน็บลงไว้นะคะพี่น้อง เบิ่ง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เฮาตัดสางกอออกไปแล้วมันก็จะมีในส่วนของแหนงหน่อไม้ขึ้นนะคะพี่น้อง เฮาก็จะเก็บมาประกอบอาหารนะคะ ซึ่งมื้อเช้าเนี่ยเก็บมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะพี่น้อง ค่อนข้างที่จะหลายอยู่ ถ้าเป็นแหนงแบบนี้นะ ผู้ลางคนเพิ่นก็จะมักเลยนะคะ มันจะกินง่ายเนาะ จะกินง่ายก็คือพอเอามาแล้วเขาเจ้าก็จะแกะ แกะ แกะออกคือจั่งข่าน่ะแหมค่ะพี่น้อง แกะออกแล้วเพิ่นก็จะมาทุบนะคะ ทุบ ทุบ เพื่อให้มันเข้าพริกเข้าเกลือเนาะ เวลาแกงนะคะ ก็จะแกงใส่น้ำยานางแหน่จักหน่อย ข้นๆ เนาะ ถ้าบางบ้านบางพื้นที่ก็คือมันจะใส่ข้าวเบือหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำว่าข้าวเบือนี่คือข้าวเหนียวที่เฮาแช่น้ำให้มันอ่อนแหน่จักหน่อย แช่ประมาณ 10-20 นาทีล่ะค่ะพี่น้อง พอให้มันนิ่มแล้วนี่เพิ่นก็มาตำนะคะ ตำใส่แจ่วก็ได้ แจ่วที่เฮาจะใส่แกงหน่อไม้นั่นแหละ แล้วก็เอาใส่ในส่วนของแกงหน่อไม้ มันก็จะข้นๆ เหนียวๆ นะคะพี่น้อง บางพื้นที่เพิ่นก็จะมักแนวนั้น แต่ว่าบางพื้นที่นี่ก็คือ ก็จะบ่มักใส่ข้าวเบื่อนะคะ เพิ่นจะบ่มักเหนียวๆ เนาะ ก็คือจั่งเฮาอยู่สองพื้นที่นี่แหละค่ะพี่น้อง บ้านเกิดก็คืออยู่เขืองใน อยู่เขืองในคือเอื้อยใหญ่ก็เคยแกงเลี้ยงมาแต่น้อยเท่าใหญ่ ก็คือจะบ่ค่อยใส่ข้าวเบื่อนะคะ แถบทางนั้นเพิ่นจะบ่ใส่ข้าวเบื่อนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่อีกอำเภอหนึ่ง อำเภอนาจะหลวยนะคะ เพิ่นก็จะใส่ข้าวเบื่อ แถบทางนี้ก็คือเขาเจ้าจะใส่ข้าวเบื่อแฮ่งข้นแฮ่งแซ่บเพิ่นว่า แฮ่งเหนียวแฮ่งแซ่บประมาณนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ เฮาก็จะมาตัดเพื่อให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็จะป่งขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ในส่วนของถ้าเฮามีการสางกอ คำว่าสางกอนี่คือเฮาตัดต้นที่มันแก่แล้ว ต้นของปีที่แล้วออกไปให้มันหมดนะคะพี่น้อง แล้วมันก็จะมีในส่วนของแหนงนี่เกิดขึ้นมา ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันเกิดแหนงหลายกว่าหน่อนะคะ เพราะว่าในส่วนของหน่อก็คือเป็นช่วงหน้าฝนที่มันหลายๆ เนาะ ช่วงหน้าฝนก็คือเฮาก็แจกพี่แจกน้องอะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นผู้ใดอยาก เฮาก็แจกตัดให้เลยนะคะ ในช่วงหน้าฝน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแล้งนี่คือเป็นช่วงที่หน่อไม้มันค่อนข้างที่อึดแน่นะคะ เฮาก็ถ้าเหลือกินจากเฮาเอง เหลือกินจากญาติพี่น้อง เฮาก็แบ่งขายนะคะ ได้เทื่อละ 10 20 บาทก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่าขนมเด็กน้อยนักเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ เฮาก็จะเริ่มทยอยมาสางกอนะคะ ปีที่แล้วนี่คือบ่ได้สางกอ แล้วใบมันคลุมในส่วนของป่ายางนะคะพี่น้อง ต้นยางเฮาก็ได้รับแสงแดดบ่เพียงพอนะคะ ต้นมันก็เจริญเติบโตบ่ดีเท่าที่ควรนะคะ เฮาก็ต้องมาสางกอในส่วนของกอไผ่ออกนำ เพื่อให้ต้นยางพาราเฮาได้รับแสงแดดนำนะคะ จริงๆ แล้วการปลูกไผ่ตงลืมแล้งในสวนยางพารานี่คือ ถ้าตามที่เฮาศึกษามาก็คือถ้าต้นมันขึ้นมาจักประมาณ 2-3 เมตรเนี่ย เขาก็จะตัดปลาย ตัดปลายในช่วงที่มันยังเป็นหน่ออยู่นะคะพี่น้อง ก็คือลำมันนั่นแหละ ขึ้นไปจัก 2-3 เมตรเนี่ย ก็ตัดปลายมันนะคะ เพื่อบ่ให้มันสูงกว่าต้นยางพารานะคะพี่น้อง เพราะว่ามันจะไปบดบังแสงแดดในส่วนของต้นยางพารานะคะ แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันคลุมในส่วนของต้นยางพารานะคะ แต่ว่าปีนี้เฮาจะเริ่มทยอยที่จะต้องสางออกแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาเห็นแล้วว่า เห็นปัญหาแล้วว่าต้นยางพาราเฮานี่บ่เจริญเติบโตเท่าที่ควร เพราะว่าต้นไผ่เฮานี่คือเฮาบ่ได้สางกอต้นมันหลายโพดแหมค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยต้องทยอยสางกอ ให้มันเหลือแค่ เอิ้นหยังอะ กอละต้นสองต้นที่เฮาจ่งไว้ก็คือเป็นต้นใหม่สำหรับของปีนี้นะคะพี่น้อง ของปีเก่าๆ ก็คือเฮาต้องตัดทิ้งให้หมดนะคะ ในส่วนของกอไผ่ในสวนยางพาราเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่คะ ได้หลายเลย ถ้าแบบนี้ก็คือเฮาไปแกะ แกะแล้วก็จะเอาทุบๆ แหน่จักหน่อยนะคะ เบิ่งในส่วนของหน่อใหญ่นี่ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง หน่อใหญ่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าช่วงนี้ก็คือเฮาต้องการเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ให้หน่อไผ่มันออกดี ก็คือพวกใบมัน ใบของไผ่ แล้วก็ใบยางพาราที่ในส่วนของยาง กอไผ่ในสวนยางของเฮานี่ก็สามารถที่จะกวาดเอาใบไม้นะคะ มาคลุมในส่วนของโคนกอไผ่ได้นะคะ แล้วหน่อเพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่นี่คือช่วงหน้าแล้งที่เฮาบ่ได้รดน้ำนี่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้มันก็จะออกแข็งๆ เนาะ มันจะบ่คือช่วงหน้าฝนเด้พี่น้อง ถ้าช่วงนี้คือเฮาต้องการเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ให้หน่อไม้เฮานี่หน่องามนิ่ม เฮาก็สามารถที่จะเอาใบไม้นั่นล่ะค่ะพี่น้องมาคลุมโคน พอเพิ่นหน่อขึ้นมาคือจั่ง เขาเอิ้นว่าหยังอะ หน่อไม้ฝรั่งบ่พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งหรือว่าจั่งใดที่เขาเจ้าคลุม หรือว่าหน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้กินสดแหม ไผ่บงหวานนะคะพี่น้อง เขาเจ้าก็จะคลุม แฮ่งคลุมได้หลายนั่น หน่อมันก็จะขาวอวบ แล้วก็จะแซ่บนำนะคะพี่น้อง ถ้าช่วงหน้าแล้งก็คือเฮาสามารถที่จะเฮ็ดแบบนี้ได้คือกันนะคะ เนี่ยนะคะ หน่อใหญ่เฮาก็ตัดรอบนี้ก็คือเฮาได้ขายอยู่หกหน่อนะคะ ตัดได้อยู่หกหน่อ เดี๋ยวเพิ่นก็จะมีหน่อขึ้นมา ช่วงนี้ก็ยังมีขึ้นมาให้เห็นอยู่นะคะพี่น้อง การตัดหน่อไม้นี่คือเฮาต้องเบิ่งนำเด้พี่น้องว่าตาของเพิ่นอยู่ช่วงใด เฮาต้องตัดเหนือขึ้นมาจากตาที่เพิ่นเกิดจากบริเวณพื้นดินนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะให้หน่อไม้เพิ่นโป่งขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาตัดใต้ข้อตาเพิ่นนี่คือมันจะบ่สามารถที่จะโป่งขึ้นมาได้อีกนะคะ เฮาก็จะได้กินน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย วิธีการตัดหน่อไม้นี่ก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปสังเกตเบิ่งนะคะ เวลาที่เฮาตัดนะ เฮาตัดแบบใดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ก็ยังถือว่ายังขึ้นได้เรื่อยๆ อยู่นะคะ สำหรับแหนงหน่อไม้ในสวนยางพาราของเฮานะคะ ก็มื้อใดคิดอยากก็แวะเข้าไปนะคะ เซเว่นย่อยๆ นี่เองนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เฮาตัดได้เรื่อยๆ เลย อยากยามใดก็เข้ายามนั้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ากินหลายก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็จะบอกว่า โอ๊ย ปวดแข้งปวดขากินหน่อไม้นะคะ แต่ว่าในส่วนของหน่อไม้กิมซุงนี่คือ เอิ้นหยังอะ สารที่เฮ็ดให้ปวดแข้งปวดขามันก็ยังน้อยกว่า คือมันจะเฟื่อน มันจะขมกว่าหน่อไม้ทั่วๆ ไปแม่นไหมคะพี่น้อง หน่อไม้ตามธรรมชาติของเฮาแม่นไหมคะ เนี่ย ถ้าเป็นหน่อไม้กินสด อย่างเช่นหน่อไม้ไผ่บงหวาน ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งสามารถที่จะมาเฮ็ดยำหรือว่ากินสดได้ตัวนั้นนะคะพี่น้อง เฮาก็มีคือกัน มีสองกอนะคะพี่น้อง แต่ว่าในมื้อนี้ก็คือเฮามาตัดในส่วนของไผ่กิมซุงนะคะ ว่าถ้าเฮาบ่ตัดแหนงก็คือมันก็จะขึ้นเฟื่อยรกรุงรังนะคะพี่น้อง เฮาก็พอดีเอาไปประกอบอาหารนะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ได้เต็ม